วันนี้จะมาบอกว่าใครที่มีอาการขาดปุ๋ยแล้วเราหว่านปุ๋ยรอบสองไปแล้วด้วย เราจะสามารถหว่านซ้ำไปได้ไหมหว่านได้ครับไม่ต้องห่วงจากนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ย ถ้าเราจะมีปัญหารวงสั้นนะครับ แบบประมาณว่าออกรวงสั้นเนี่ยข้าวคุณต้องเขียวมากๆแล้วหว่านปุ๋ยหนักๆจริงๆมันถึงจะมีแบบนั้นได้ แต่ว่าอย่างที่บอกกันไว้ดีกว่าแก้คือหว่านเฉพาะตรงที่มีอาการขาดปุ๋ย หรืออาการที่ใบออก เขียวอ่อนๆไม่ใช่เหลืองนะถ้าเหลืองนี่คือโรคแต่ถ้าเขียวอ่อนๆเนี่ยเราสามารถพรมปุ๋ยบางๆได้ เพื่อให้เขามีปุ๋ยเพียงพอต่อการออกรวงหรือส่งรวงได้ ไม่ต้องห่วงโดยที่หลายคนก็อาจจะใช้ ยี่สิบเอ็ด เสมอศูนย์ศูนย์ก็ได้ หรือจะใช้ยูเรียพรมก็ได้ มันก็ ความแตกต่างก็คือการกินที่ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เขาจะกินเร็วกว่า แต่ยูเรียเขาจะกินช้ากว่า แต่ก็ช้ากว่ากันไม่เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วแต่สะดวกเลยดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าคุณไม่มีปัญหาแบบ หนักมือจนเกินไปต้องจนจนแบบมากๆเลยนะจนเกินไปเนี่ย ปัญหาเรื่องการออกรวงแบบ แบบสั้นหรือออกรวงช้ามันก็ มีน้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เก่งรุ่งเรืองการเกษตรสวัสดีครับ